สวัสดีค่ะพี่น้องคริสตจักรฐานพระพรทุกท่าน พี่น้องคะในค่ำคืนนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน ให้มีความสุข มีความชื่นชมยินดี และมีสันติสุขในพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานกำลังให้กับพี่น้องทุกท่าน ให้มีความเข้มแข็ง ให้มีกำลังขึ้นในพระเจ้า พี่น้องคะในค่ำคืนนี้ขอถ้อยคำจากพระวจนะของพระเจ้า หนุนจิตและชูใจพี่น้องทุกท่าน ขอพระวิญญาณของพระเจ้าทรงสอนพี่น้องทุกท่าน ผ่านทางถ้อยคำจากพระวจนะของพระเจ้าในค่ำคืนนี้ ถ้อยคำจากพระวจนะของพระเจ้าในค่ำคืนนี้อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามข้อที่สิบ พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามข้อที่สิบได้บอกอย่างนี้ค่ะว่า ขอทรงสอนให้ข้าพระองค์ทำตามพระทัยของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ขอพระวิญญาณประเสริฐของพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ไปตามทางเรียบพี่น้องคะ ในวันนี้ขอพระวิญญาณของพระเจ้าทรงขับเคลื่อนในชีวิตของพี่น้องทุกคน ที่จะไม่มีพี่น้องคนหนึ่งคนใดเลย ที่จะไม่สัมผัสถึงการทำงานของพระเจ้าในชีวิตของพี่น้อง ขอพระเจ้าทรงเติมเต็มพี่น้อง ให้มีพลังซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ให้พี่น้องมีความเข้มแข็งขึ้นในฤทธานุภาพของพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สรรเสริญพระเจ้า พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าข้าพระองค์จึงหลายขอบคุณและสรรเสริญพระองค์สำหรับความรักและความสัตย์ซื่อของพระองค์ที่ทรงมีต่อชีวิตของข้าพระองค์จึงหลาย พระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงขับเคลื่อนในชีวิตของข้าพระองค์จึงหลาย และทรงสอนข้าพระองค์จึงหลายถึงความจริงของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานความเข้มแข็งมากขึ้นด้วยฤทธานุภาพซึ่งมาจากพระเจ้า พระเจ้าค่ะหากเวลานี้พี่น้องคนหนึ่งคนใดที่อ่อนล้าทางร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ ขอพระเจ้าทรงโปรดพระเจ้าค่ะสำแดงความรักของพระเจ้าสำแดงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และให้พี่น้องทุกคนได้เต็มเปี่ยมด้วยฤทธานุภาพซึ่งมาจากพระเจ้า ให้เขาได้สัมผัสถึงการทำงานของพระองค์ในชีวิตของพี่น้องทุกคนพระเจ้าค่ะที่จะไม่มีคนหนึ่งคนใดเลยไม่สัมผัสถึงการทำงานของพระองค์ในชีวิต ขอพระเจ้าทรงเติมเต็มพี่น้องด้วยสันติสุขด้วยพระพรซึ่งมาจากพระวจนะของพระเจ้า ขอพระวิญญาณของพระเจ้าทรงเติมเต็มพลังขึ้นในชีวิตของพี่น้อง ให้พี่น้องมีพลังในการดำเนินชีวิตในแต่ละก้าวในแต่ละวันด้วยการทรงนำด้วยถ้อยคำซึ่งมาจากพระเจ้า พระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องคริสตจักรฐานพระพรทุกคน พระเจ้าข้าให้พี่น้องทุกคนได้รับการปกป้องและดูแลซึ่งมาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงปกป้องและดูแลชีวิตของพี่น้องในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นในด้านหน้าที่การงานการเงินเศรษฐกิจ ธุรกิจหรือว่าเศรษฐกิจในครอบครัวของพี่น้องทุกคนพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงปกป้องหน้าที่การงานของพี่น้อง ขอพระเจ้าทรงดูแลธุรกิจของพี่น้องพระเจ้าค่ะ ดูแลการเดินทางของพี่น้องในการทำงานในแต่ละวัน ขอทรงปกป้องและพิทักษ์รักษาชีวิตของพี่น้อง ไม่ว่าพี่น้องจะอยู่ที่ไหนจะทำสิ่งใด ก็ขอพระเจ้าทรงอยู่ด้วยและขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและโปรดอวยพรในทุกการตัดสินใจของพี่น้องให้เป็นการตัดสินใจที่มาจากการทรงนำของพระเจ้าอวยพรและเติมเต็มชีวิตของพี่น้องด้วยสันติสุขด้วยพระพรซึ่งมาจากพระเจ้าพระเจ้าข้าขอทรงเลี้ยงดูพี่น้องคริสตจักรทานพระพรที่จะไม่ขัดสนหรือว่าขาดสิ่งดีใดๆเลยจากพระเจ้าพระเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงเลี้ยงดูด้วยมานาของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพรและเติมเต็มชีวิตของพี่น้องให้มีประสบการณ์มากขึ้นในฤทธิ์อำนาจที่มาจากพระเจ้ามากขึ้นพระเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงอวยพรเหนือลูกหลานคริสตจักรฐานพระพรทุกคนพระเจ้าค่ะที่พระเจ้าจะทรงเติมเต็มเด็กๆทุกคนพระเจ้าให้เขาเติบโตขึ้นในทางของพระองค์อนุชนพระเจ้าที่พระเจ้าจะทรงอวยพรพวกเขาให้พวกเขาเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าที่จะไม่มีคนหนึ่งคนใดเลยที่หลงไปจากทางของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพวกเขาทุกคนพระเจ้าค่ะที่ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหนทำอะไรที่เขาจะยังคงยึดมั่นในความเชื่อที่เดินกับพระเจ้าและที่เขาจะระลึกถึงพระองค์เสมอในยามที่ชีวิตของพวกเขารู้สึกท้อแท้สิ้นหวังพระเจ้าค่ะที่เขาจะไม่ลืมพระเจ้าเลยพระเจ้าขอพระเจ้าทรงประทานประสบการณ์ส่วนตัวแต่ละคนที่เขาจะได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่และความอัศจรรย์ของพระเจ้าพระเจ้าค่ะขอฝากมอบชีวิตของพี่น้องคริสตจักรฐานพระพรภารกิจคริสตจักรฐานพระพรในทุกๆด้านที่พระเจ้าจะทรงอวยพรและเติมเต็มจัดเตรียมสำหรับทรัพยากรงบประมาณต่างๆสิ่งใดที่ขาดเหลืออยู่ขอพระเจ้าทรงเพิ่มพูนมากขึ้นเพื่อการขยายแผ่นดินของพระเจ้าเพื่อที่จะเป็นพระพรไหลล้นไปสู่ชีวิตของผู้คนอีกมากมายและที่สำคัญเพื่อถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าพระเจ้าค่ะข้าพระองค์จึงหลายขอฝากมอบทุกคำอธิษฐานไว้ในการทรงนำของพระเจ้าอธิษฐานด้วยความเชื่อและความไว้วางใจในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน